พยากรณ์พลังงานอัปเดต สายลมแห่งปัญญาและการตื่นรู้ 1-15 มกราคม ธาตุลม เมถุน ตุล กุมภ์ The Collective Update พายุแห่งความคิดและการจูนคลื่นสมองใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆชาวธาตุลมทุกท่าน ทั้งชาวเมถุน ชาวตุลและชาวกุมภ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศักราชใหม่ด้วยความเบาสบายแต่ทรงพลังของธาตุลม ในช่วง 15 วันแรกของมกราคมนี้ ผมสัมผัสได้ถึงกระแสลมที่หมุนวนอย่างรวดเร็วในระดับจิตวิญญาณ ธีมหลักของพวกคุณคือ mental upgrade หรือการยกระดับความคิดครับ จักรวาลกำลังส่งข้อมูล หรือดาวน์โหลดจำนวนมหาศาลลงมาสู่จิตรู้สำนึกของคุณ เพื่อให้คุณเห็นทางออกใหม่ๆ ที่ฉลาดล้ำกว่าเดิม แต่การรับส่งข้อมูลที่รวดเร็วเกินไปนี้ อาจทำให้ระบบประสาทของคุณทำงานหนักจน overload ได้ ดังนั้นอย่าแปลกใจนะครับ ถ้าในช่วงต้นเดือนนี้ ชาวธาตุลมจะมีอาการทางกายภาพ หรือ ascension symptoms ที่เกี่ยวข้องกับส่วนหัวและระบบประสาทโดยตรง อาการเวียนหัว บ้านหมุน หรือ vertigo หูอื้อ หรือได้ยินเสียงวิงวิงในหู หรือ tinnitus เหมือนใครมาเปิดคลื่นวิทยุใส่ รวมถึงอาการนอนไม่หลับเพราะสมองแล่นตลอดเวลา อาการเหล่านี้คือสัญญาณว่าคุณกำลังปรับจูนคลื่นความถี่สมองเพื่อรับปัญญาญาณใหม่ ๆ วิธีดูแลตัวเองที่ดีที่สุดคือการ grounding ครับ หาเวลาถอดรองเท้าเดินบนหญ้า หรือนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจ เพื่อดึงพลังงานที่อัดแน่นอยู่บนหัว ให้ไหลลงสู่เท้าและพื้นดินบ้าง ราศีเมถุน The Messenger ผู้สื่อสารแห่งปัญญา มาเริ่มกันที่นักสื่อสารผู้ปราดเปรื่อง ชาวราศีเมถุนครับ เปิดปีใหม่มานี้ สมองของคุณเปรียบเสมือนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เปิดแท็บค้างไว้เป็นร้อยหน้า ไอเดียพรั่งพรู โปรเจกต์ผุดขึ้นมาเต็มไปหมด พลังงานดาวพุธส่งผลให้คุณอยากทำนู่นทำนี่พร้อมกันไปหมด ซึ่งในมุมดีคือความกระตือรือร้นครับ แต่ในมุมกลับกันมันคือกับดักของการขาดโฟกัส หรือ scattered energy เรื่องงานในช่วงนี้คุณอาจจะรับปากใครต่อใครไปทั่วแต่ทำไม่ทัน หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่แต่ไม่ยอมจบของเก่า ระวังนะครับ การทำอะไรครึ่งครึ่งๆกลางๆ จะส่งคลื่นความถี่แห่งความล้มเหลวออกไปสู่จักรวาล ผมรู้ครับว่าคุณอาจจะเถียงว่าก็ผมทำได้หลายอย่างจริง ๆ นี่นา แต่ลองฟังมุมนี้ดูนะครับ พลังงานที่กระจายตัวย่อมมีแรงปะทะน้อยกว่าพลังงานที่รวมศูนย์ บททดสอบจิตวิญญาณของคุณในปักษ์นี้คือการฝึก Deep Work หรือการจดจ่ออยู่กับสิ่งเดียวจนสำเร็จ เลือกเพชรเม็ดงามที่สุดมา1เม็ดแล้วเจียระไนมันให้เสร็จ ดีกว่ากอบทรายทั้งกำมือแต่ไม่ได้อะไรเลย การเงินช่วงนี้ระวังรั่วไหลไปกับของจุกจิก หรือ gadget ใหม่ๆ ที่ซื้อมาสนองความอยากรู้ความเห็นชั่วคราว จงมีสติก่อนควักกระเป๋านะครับ และเมื่อสมองทำงานหนัก ปากก็มักจะไวตามไปด้วย ในเรื่องความรักชาวเมถุนต้องระวังคำพูดเป็นพิเศษครับ คุณอาจจะเผลอพูดจาเหน็บแนม หรือใช้ตรรกะเหตุผล เข้าไปหักล้างความรู้สึกของคู่รัก กฎแห่งกระจกเงา หรือ Mirror Effect กำลังทำงานครับ หากคุณรู้สึกว่าคุยกับแฟนไม่รู้เรื่อง หรือเขาไม่ฟังคุณ มันไม่ได้แปลว่าเขาหูตึงครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าคุณไม่ได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองต่างหาก คุณใช้แต่สมองจนลืมฟังความรู้สึกจริง ๆ ของตัวเอง ลองหยุดวิเคราะห์ แล้วใช้ใจฟังใจดูสิครับ เงียบให้มากขึ้น ฟังให้ลึกขึ้น แล้วคุณจะได้ยินสิ่งที่เขาไม่ได้พูด ราศีตุล The Harmonizer ผู้สร้างสมดุล ต่อกันที่ตาชั่งแห่งความยุติธรรม ชาวราศีตุลครับสำหรับปักษ์แรกของมกราคมนี้ พลังงานของคุณหมุนวนอยู่กับเรื่องทางเลือกหรือ choices คุณอาจจะกำลังยืนอยู่ตรงทางแยกของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว และความลังเลสงสัยหรือ indecision ก็เริ่มกัดกินใจคุณ คุณกลัวว่าจะเลือกผิด กลัวว่าจะทำให้ใครเสียใจ หรือกลัวว่าผลลัพธ์จะไม่สมบูรณ์แบบ พลังงานนี้ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจเหมือนคนหมดแรง ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะพลังงานถูกใช้ไปกับการคิดวน ผมเข้าใจครับว่าคุณรักความสงบและไม่อยากมีปัญหากับใคร แต่การที่คุณไม่เลือกก็คือการเลือกอย่างหนึ่งนะครับ คือเลือกที่จะให้สถานการณ์กำหนดคุณ บทเรียนทางจิตวิญญาณของคุณในปักษ์นี้คือการซื่อสัตย์ต่อความต้องการของตัวเอง หรือ authenticity เลิกถามคนอื่นว่าฉันควรทำยังไง แต่ให้ถามใจตัวเองว่าฉันต้องการอะไร การตัดสินใจที่มาจากความกลัวจะพาคุณไปสู่ทางตัน แต่การตัดสินใจที่มาจากความรักในตัวเอง จะพาคุณไปสู่ทางออกเสมอ เรื่องเงินช่วงนี้มีเกณฑ์ต้องตัดสินใจเรื่องสัญญาหรือการร่วมหุ้น ขอให้อ่านรายละเอียดให้ดี และอย่าเกรงใจจนเสียเปรียบนะครับ ข้ามมาที่เรื่องของหัวใจครับ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังถูกทดสอบเรื่องการพึ่งพาหรือ codependency ครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้ หรือต้องคอยปรับตัวหรือ shape shifting เพื่อให้เขารัก คู่ของคุณในช่วงนี้อาจจะแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดหรือเอาแต่ใจ นั่นคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนความโกรธที่คุณกดทับไว้ครับ ลึกๆแล้วคุณโกรธที่ต้องยอมคนอื่นตลอดเวลาใช่ไหม คุณโกรธที่เสียงของคุณไม่มีใครได้ยิน ถึงเวลาแล้วครับที่จะเลิกเป็นคนดีที่ไม่มีใครเกรงใจ แล้วลุกขึ้นมาเป็นคนจริงที่รักตัวเอง การกล้าปฏิเสธและการสื่อสารความต้องการอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่การหาเรื่องนะครับ มันคือการสร้างรากฐานความเคารพซึ่งกันและกันในระยะยาว
ราศีกุมภ์ Aquarius ผู้ปฏิวัติจากอนาคต The Visionary เดินทางมาถึงพี่ใหญ่แห่งยุคสมัย ชาวราศีกุมภ์ครับ ปักษ์แรกของมกราคมนี้ พลังงานของคุณเปรียบเสมือน ผู้มาจากอนาคตที่ต้องมาติดอยู่ในโลกปัจจุบัน คุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับกฎเกณฑ์เก่าๆ ระบบเดิมๆที่ล่าช้าและไร้ประสิทธิภาพ พลังงานธาตุลมในตัวคุณกำลังหมุนวนเป็นพายุทอร์นาโด ที่อยากจะรื้อระบบทิ้งให้หมด ในเรื่องงานคุณมีไอเดียสุดล้ำที่คนรอบข้างอาจจะยังตามไม่ทัน จนคุณรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนพูดภาษาต่างดาวอยู่คนเดียว อาการ Wrong Planet Syndrome หรือรู้สึกว่าตัวเองเกิดผิดดาว จะกำเริบหนักมากในช่วงนี้ครับ ผมรู้ครับว่าความหงุดหงิดมันสุมอก คุณอยากตะโกนบอกโลกว่า ตื่นกันได้แล้ว ราศีกุมภ์ Aquarius ผู้ปฏิวัติจากอนาคต The Visionary เดินทางมาถึงพี่ใหญ่แห่งยุคสมัย ชาวราศีกุมภ์ครับ ปักษ์แรกของมกราคมนี้ พลังงานของคุณเปรียบเสมือน ผู้มาจากอนาคตที่ต้องมาติดอยู่ในโลกปัจจุบัน คุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับกฎเกณฑ์เก่าๆ ระบบเดิมๆที่ล่าช้าและไร้ประสิทธิภาพ พลังงานธาตุลมในตัวคุณกำลังหมุนวนเป็นพายุทอร์นาโด ที่อยากจะรื้อระบบทิ้งให้หมด ในเรื่องงานคุณมีไอเดียสุดล้ำที่คนรอบข้างอาจจะยังตามไม่ทัน จนคุณรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนพูดภาษาต่างดาวอยู่คนเดียว อาการ Wrong Planet Syndrome หรือรู้สึกว่าตัวเองเกิดผิดดาว จะกำเริบหนักมากในช่วงนี้ครับ ผมรู้ครับว่าความหงุดหงิดมันสุมอก คุณอยากตะโกนบอกโลกว่า ตื่นกันได้แล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่า การปฏิวัติที่แท้จริงต้องเริ่มจากความเข้าใจ ไม่ใช่การทำลายล้าง บททดสอบทางวิญญาณของคุณ คือการฝึก compassion หรือความเมตตาต่อผู้ที่ยังเดินช้ากว่า อย่าใช้ปัญญาอันเฉียบแหลมของคุณเป็นมีดที่เชือดเฉือนคนอื่น แต่จงใช้มันเป็นตะเกียงนำทาง ในช่วงนี้ระวังเรื่องการตัดสินใจลาออกกระทันหัน หรือฉีกสัญญาเพราะอารมณ์ชั่ววูบนะครับ ให้ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว รอให้พายุในใจสงบลงก่อน แล้วค่อยตัดสินใจด้วยปัญญาญาณที่แท้จริง ส่วนเรื่องราวของหัวใจ ชาวกุมภ์ผู้รักอิสระและเพื่อนฝูง ช่วงนี้คุณอาจจะถูกคนรักต่อว่าเรื่องความเย็นชา หรือ coldness หรือการทำตัวห่างเหิน คุณมักจะใช้สมองวิเคราะห์ความรัก แทนที่จะใช้ใจสัมผัส คุณพยายามหาเหตุผลให้กับทุกอารมณ์ จนกลายเป็นคนแข็งกระด้างในสายตาคนอื่น กฎแห่งกระจกเงากำลังบอกคุณว่า ความเย็นชาที่คุณส่งออกไป คือเกราะกำบังที่คุณสร้างขึ้นเพื่อปกป้องความอ่อนแอของตัวเอง ลึกๆแล้วคุณกลัวการถูกผูกมัด หรือกลัวการสูญเสียตัวตนเมื่อต้องรักใครใช่ไหมครับ ลองอนุญาตให้ตัวเอง รู้สึกโดยไม่ต้องคิดดูบ้าง การร้องไห้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย และการบอกรักก็ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายครับ ลองลดกำแพงลง แล้วคุณจะพบว่าความรักที่อบอุ่น มันเติมเต็มจิตวิญญาณได้ดีกว่าทฤษฎีใด ๆ ในโลกครับ บทสรุปชวนคิด ความคิดคือกุญแจไขความจริง เพื่อนๆชาวธาตุลมที่รักครับ ครบถ้วนแล้วสำหรับคำทำนายปักแรกของปี จะเห็นได้ว่าแก่นหลักของพวกเรา คือพลังแห่งความคิดและคำพูด ธาตุลมคือธาตุแห่งการสื่อสาร และการสื่อสารที่สำคัญที่สุด คือการสื่อสารกับตัวเองครับ ผมอยากชวนทุกท่านตั้งคำถามทิ้งท้ายไว้สักนิดครับว่า เรื่องราวที่คุณกำลังเล่าให้ตัวเองฟังซ้ำๆในหัวทุกวันนี้ เป็นเรื่องราวของเหยื่อผู้ถูกกระทำหรือเป็นเรื่องราวของผู้สร้างสรรค์ชีวิต ลองพิมพ์แชร์ประโยคเปลี่ยนชีวิต หรือ affirmation ที่คุณตั้งใจจะบอกตัวเองในปีนี้ลงในคอมเมนต์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการประกาศเจตจำนงใหม่ร่วมกัน Closing and call to action บทสรุปส่งท้าย สุดท้ายนี้ขอให้ตระหนักเสมอว่า สิ่งที่ผมนำมาเล่าขานเป็นเพียงแผนที่ดวงดาวกว้างๆเท่านั้น แต่คนเดินเรือที่แท้จริงคือตัวคุณเอง ไม่มีเข็มทิศใดในโลก จะเที่ยงตรงไปกว่าเสียงกระซิบจากภายใน หรือ intuition ของคุณเอง จงเชื่อมั่นในปัญญาญาณและศรัทธาในแสงสว่างที่สถิตอยู่กลางใจคุณนะครับ และสำหรับทุกพลังงานที่ส่งผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการรับชม การกดไลค์ หรือการสนับสนุนผ่านบัญชี Super Thanks และการสมัครสมาชิก แอดมินขอกราบขอบคุณจากหัวใจดวงนี้ ทุกการสนับสนุนของเพื่อนๆ ไม่ใช่เพียงตัวเงิน แต่มันคือกระแสธารแห่งพลังงาน ที่หล่อเลี้ยงให้พื้นที่แห่งนี้ ยังคงดำรงอยู่เพื่อส่งต่อสัจธรรมต่อไป ขอให้กุศลแห่งการให้นี้ ย้อนกลับไปโอบอุ้มจิตวิญญาณของทุกท่าน และร่วมกันแผ่ขยายกลายเป็นคลื่นความถี่แห่งความรัก สั่นสะเทือนไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
เธอเคยเหนื่อยล้า เผชิญสายฝน ใจมันหายหล่น ลงกลางสายลม แต่ความรักแท้ ยังคงเอ่อล้น ยังไหลเวียนวน ภายในตัวเธอแค่เธอเปิดใจ ให้มันไหลผ่าน ไม่ต้องไขว่คว้า ดิ้นรนประสานจักรวาลนั้น เข้าใจต้องการ วันคืนหมุนผ่าน ยังเคียงข้างเธอ ความรักเติบโต เมื่อเธอเชื่อใจ ยินยอมปล่อยให้แสงในใจนำทาง แม้ทางมืดมิด โดดเดี่ยวอ้างว้างรักจะนำทาง ให้เธอก้าวต่อไป เพียงเธอเชื่อใจ ว่าจักรวาลอยู่ข้างเธอ เธอไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเป็นใคร เธอคือคำตอบ ที่ไม่ต้องใครรักโดยไม่ต้องขอ ไม่ต้องร้องไห้แค่ดำรงอยู่ต่อไป ให้ใจได้ยิ้มแค่เธอเปิดใจ ให้มันไหลผ่าน ไม่ต้องไขว่คว้า ดิ้นรนประสานจักรวาลนั้น เข้าใจต้องการ วันคืนหมุนผ่าน ยังเคียงข้างเธอ ความรักเติบโต เมื่อเธอเชื่อใจ ยินยอมปล่อยให้แสงในใจนำทาง แม้ทางมืดมิด โดดเดี่ยวอ้างว้างรักจะนำทาง ให้เธอก้าวต่อไป เพียงเธอเชื่อใจ ว่าจักรวาลอยู่ข้างเธอ ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีกรอบเก่า ไม่มีความเศร้าหรือเงาของเงา รักคืออ้อมแขนคอยโอบกอดเรา เบิกบานไม่เหงาที่อยู่ข้างเธอ ความรักเติบโตในใจที่เชื่อ แม้ไม่เห็นเธอก็ยังล้นเหลือ จักรวาลนั้นรับเธอทุกเมื่อ แค่เธอเปิดใจ แล้วจะพบเอง